ไปที่วัดโนนสว่างนะครับ มีการนำเครือข่ายภาครัฐลงนาม MOU ฟื้นฟูเยาวชนคืนคนดีสู่สังคม ที่วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอ พระพิพัฒน์วชิราคม หลวงพ่อเจริญฐานยุตโต เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และร่วมลงนามในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ว่าด้วย การบำบัดฟื้นฟูและเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมโดยความร่วมมือในครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเลย ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนขอนแก่น สถานพินิจเลยอุดรธานี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานี และวัดโนนสว่าง โดยได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนิน อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เป็นประธานในพิธี มีนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและนางนลินนาถไกรนรา รองอธิบดีร่วมเป็นสักขีพยาน วัดโนนสว่างได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานการฝึกทักษะและการเรียนรู้ โดยหลวงพ่อเจริญเป็นผู้นำเด็กและเยาวชน ที่ถูกควบคุมตัวในสถานพินิจเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมด้านจริยธรรม พร้อมประยุกต์ใช้ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น กองกิ่ง กองยาว และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรม เพื่อเยียวยาและฟื้นฟูเยาวชนให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมอย่างมั่นคง กลุ่มเป้าหมายก็ได้แก่เด็กและเยาวชนที่อยู่ภายใต้การดูแลของสถานพินิจหรือมีคำสั่งจากศาลให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดขัดเกลาตามพรบศาลเยาวชนและครอบครัวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง โครงการนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างศาสนากฎหมายการศึกษาและสังคม เพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้เยาวชนไทยได้กลับมาเป็นพลเมืองดีของสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป